สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำเค้กไข่กันค่ะ สำหรับส่วนประกอบนะคะ เราจะแยกเป็นส่วนของไข่ขาว แล้วก็ส่วนของแป้งนะคะ สำหรับส่วนของไข่ขาวนะคะ ก็ได้แก่ไข่ขาวสองฟอง น้ำมะนาว ศูนย์จุดห้า ช้อนชา น้ำตาล สามสิบ กรัมค่ะ และในส่วนของแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก สามสิบห้ากรัม ผงฟู ศูนย์จุดห้า ช้อนชา น้ำมัน ยี่สิบ กรัม นม ยี่สิบ กรัม ไข่แดง สองฟอง กลิ่นวานิลา ศูนย์จุดห้า ช้อนชา เกลือ ศูนย์จุดสองห้า ช้อนชา สำหรับสูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่เป็นเล็กๆนะคะ สำหรับ หนึ่งถึงสอง คนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็นำนมและน้ำมันไปอุ่นนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันในโถ แล้วก็ตามด้วยนมอุ่นในโถค่ะ แล้วเราก็นำแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ มาร่อนในตะแกรงเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงฟูนะคะ แล้วก็ร่อนรวมกันไปเลยค่ะ พอร่อนจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำการ คนแป้งค่ะ ขอดูสูตรนิดนึงนะคะ คนไปให้เข้ากันนะคะ ซึ่งพอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปทีละฟองนะคะ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันก่อนค่ะ หลังจากฟองแรกเริ่มเข้าดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ฟองที่สองลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนต่อไปนะคะ จนเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป แล้วก็คนต่อค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ก็คนเหมือนเดิมให้เข้ากันเลย ระหว่างพักไว้นะคะ เราก็จะมาทำส่วนประกอบของไข่ขาวต่อค่ะ สำหรับไข่ขาวนะคะ ก็ใช้ไข่สองฟองค่ะ แล้วก็เราบีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ บีบน้ำเสร็จแล้วก็เอาตะกร้อมาตีเลยค่ะ ตอนแรกเราก็ตีเบอร์อ่อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลเราทยอยใส่นะคะ อาจจะสามครั้งหรือสี่ครั้งอะค่ะ ทีละนิด จนน้ำตาลหมดนะคะ แล้วก็ตีจนตั้งยอดนะคะ เราก็นำส่วนของแป้งและส่วนของไข่ขาวมาผสมกันนะคะ โดยนำส่วนของไข่ขาวตักลงไปในโถแป้งก่อนค่ะ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันค่ะ ก็ใส่ไปทีละนิดทีละนิดนะคะ จนเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะสลับโถบ้างก็ได้ค่ะ เอาจากโถแป้งลงมาใส่ในโถไข่ขาวอีกรอบค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนค่ะ ให้เข้ากันค่ะ จนแป้งเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เตรียมถาดอบของเราค่ะ อันนี้เป็นใส่ครึ่งปอนด์นะคะ เดี๋ยวก็ใส่ลงไปเลย อาจจะมีฟองอากาศบ้างนะคะ แล้วก็จะมาทำการเคาะค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศออกนะคะ ขอลองผ้านิดนึง เสียงดัง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้การอบรองน้ำนะคะ ใช้เวลาที่ ห้าสิบ นาทีนะคะ ไฟที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เมื่อครบ ห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ เค้กเราก็จะนุ่มอย่างนี้เลย ฟินมากเลยค่ะ